สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ก็เป็นกรองน้ำมันเชื้อเพลิงใส่ใน Navara np สามร้อย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นของแท้แท้ห้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาแกะของให้ดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คือกล่องราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นกรองแท้ ของแบรนด์นิสสันนะครับใส่ใน ตัว เอ็น พี สามร้อย นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆหน่อย อ่านี่นะครับ เป็นตาแบรนด์นิสสันเลยนะครับ แล้วก็เป็น part ของนิสสันเลย หนึ่งหกสี่ศูนย์สาม นะครับ ขีด ซี เค วี ศูนย์ เอ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัว ชิ้นงานข้างในกันนะครับ ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ แท้ห้างนะครับ แท้ห้าง นั่นคือแท้ศูนย์นั่นแหละผมคิดว่านะ อ่า นี่นะครับ ข้างในมี เป็นโอลิงนะครับ อ่าปิวไปแล้ว ก็คือเหมือนตัว ราคาว่าสิบบาทที่ผมเคยอัพให้ดูเลย มีอยู่คลิปหนึ่ง มีโอลิง มาให้ มีน็อตมาให้ดีมาก อ่า มาดูตัว เนื้อกรองกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ครับ ตีตานิสสันนะครับ มีรหัสเรียบร้อยของแท้นะครับ ราคาสามร้อยกว่าบาท โอเคนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ